สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกค่ะ วันนี้ป้าบัวก็จะมาเอากาแฟกับ เปลือกไข่เนาะแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงรสเขาค่ะ แล้วก็ใส่ เนี่ยค่ะ กากกาแฟค่ะ แล้วก็เปลือกไข่ ค่ะ มาบำรุงเขาสักหน่อยแล้วก็จะมา พรวนดินค่ะ นี่พรวนก็แบบนี้แหละค่ะ นี่ พรวน ฟื้น ฟื้นหน้าดิน เนาะนี่ ไม่ต้องยากเลยป้าบัวนี่นี่นี่ผักโขม โขมกำลังขึ้น ดินเขานุ่มร่วนซุยดีจัง นุ่มนุ่มนุ่มฟูเนี่ยค่ะ นุ่มฟู ดู ดูเหมือนเขาจะโตเร็วค่ะเขา เขาสดชื่นมากค่ะ ก็เลยจะ มาดูแลเขาหน่อย เนี่ยค่ะ เราดูแลช่วงหน้าฝนนี่ถ้าเขาไม่เน่าหรือไม่อะไรนี่ผ่านฝนไปได้นี่ก็จะต้นใหญ่ค่ะ นี่ประคมขึ้น เอามาใกล้ๆนี่ เนี่ยค่ะ ป้าบัวก็ไม่ใช้ไม้เนาะ เลี้ยวเต บางครั้งก็ไม้ บางครั้งก็มืออ่ะอันนี้มันนุ่มร่วนซุยดีค่ะ นุ่มร่วนซุยดี ขอใช้มือยุ้มๆเอา เนี่ยค่ะ พี่ฟอครับ ยายทำคลิปแป๊บหนึ่งนะลูกนะ เดี๋ยวยายไปอาบน้ำให้นะครับลูก วันนี้วันจันทร์ โรงเรียนปิดอีกหนึ่งวัน เดี๋ยวยายทำคลิปแป๊บหนึ่งนี่ค่ะ ดินเขานุ่มนี่จัง ดินซื้อเนาะ ดินซื้อแล้วดิน ผสมใบสามฉานี่ โอ้ดีแท้ๆ อันนี้ มะระขี้นกป่า นี่ค่ะ นี่ เราก็พยายามอย่าให้กระทบกระเทือน รากของเขาค่ะ
เหลือติดเต็มตัว
รู้สึกว่าสดชื่นค่ะเนี่ย สดชื่นเขาสดชื่น
พากันเดินมะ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 ไปใช่ไหม
นี่ ค่ะ กลับหน้าดิน ให้ มีอากาศในดินเนาะจะทำให้ดินไม่แน่น ใบสามฉานี่มีประโยชน์จริงๆ ดินนุ่ม พุดีจัง แต่ก็แพงนิดนึงค่ะ กระสอบละ ห้าสิบบาทนั่นแหละแต่เราไปซื้อเยอะต่อเขา เขาลดให้สิบบาทแล้วก็เราก็ไปเอาเอง กำแพงนู่นไม่ใช่ใกล้ๆ ค่าน้ำมันรถก็สามร้อยแล้ว <laughs> เติมมันรถ ไปกลับนี่ก็หมดไปสามร้อยบาทแล้ว ค่ะ อ้าว กลับหน้า ดินให้เขาละ นี่ อันนี้ก็เป็น กากกาแฟค่ะ กากกาแฟกับ เปลือกไข่ กากกาแฟกับเปลือกไข่ กาแฟลูกสาวมาจากโรงงานค่ะ ที่เขาต้มกาแฟขาย เขาก็เอาขึ้นรถมาแล้วก็มาบ้านเขาแล้วเขาก็มาผึ่งไว้ ผึ่งลมผึ่งผึ่งแดดไว้แห้งแล้วก็เขาก็เอาใส่ถุงดำมา แม่เขาก็บอกว่าแม่เขาก็มองหน้าทุกวันแหละมองหน้าให้ว่าถามว่าจะเอาไหม แต่ก็มีคนเอาอยู่เขาบอกงี้ มีคนเอากากกาแฟเนี่ย เพื่อนก็เอาคนอื่นก็เอา ก็เอาไปไอ้ ปลูกผักได้แหละเขาว่า เนี่ยค่ะ เก็บภาพสักหน่อยได้ไหมเนี่ย นะคะ โรยเลยค่ะนี่ โรยแบบนี้แหละ โรยไว้ข้างบนแบบนี้แหละค่ะ เรากลับหน้าดินของเขาแล้วเนาะ ที่เขา ว่าจะแน่น แล้วก็โรยแบบนี้ นี่ค่ะ ดูแลมันก็เป็นความสุขค่ะ สิ่งเล็กๆน้อยๆนี่ ค่ะ กากกาแฟเขาก็หอมหอม นี่ค่ะ มันผ่อนคลายค่ะมันคลายเครียดได้ด้วย การที่เราอยู่บ้านแล้วก็เลี้ยงเด็กเนี่ยทำงานบ้านเดิมๆมันเครียดนะคะ ไปตลาดเพื่อนๆแม่ค้าด้วยกันเขาก็เซล บอกโอ๊ยสบายแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ ไม่ได้มาขายผักละ ได้เลี้ยงหลานสบาย เลี้ยงหลานนะมันหลานของเราคือแบบ เราไม่เลี้ยงก็ไปจ้างเขาเลี้ยงลูกสาวก็จะไปจ้างเขาเลี้ยง เราเลี้ยงเอง แต่ถามว่า เลี้ยงเด็กนะมันเหนื่อยไหมมันเหนื่อยมากเหนื่อยสุดๆเหนื่อยสุดๆร้อนไม่ได้กินเย็นไม่ได้กินเหมือนพระนั่นแหละ ทำเสร็จแล้วจะกินร้อนๆมันก็ไม่ได้ หลานอีก ผมไม่ได้หวีนะคะ แบบผมไม่ได้หวี น้ำไม่ได้อาบตอน เช้า ช่วงที่เลี้ยงฟอร์จูน แทบไม่ได้กินข้าวกับอะไรเลย ซื้อมาไว้ก็จริงอยู่ก็ไม่ได้ทำ อะไรประมาณนี้ เลี้ยงหลาน ถ้าใครไม่ได้เลี้ยงหลานน่ะ <laughs> พูดบอกว่าโอ้ย บอกตามตรงโอ้ยอย่าถ้าใครไม่ได้เลี้ยงหลานอย่าเพิ่งตายเด้อว่างี้ มันไม่ได้รู้รสชาติจริงๆว่าการเลี้ยงลูกกับเลี้ยงหลานมันแตกต่างกันมากเราเลี้ยงลูกนี่ เช้ามานี่เรา หาข้าวหาปลาให้กินแล้วเราก็ไปทุ่งไปท่าไป ดำไร่ดำนาเกี่ยวข้าวหักข้าวโพดไปนู่นไปนี่ไปเด็กๆมันก็เล่นด้วยกันเกี่ยวเกี่ยวแต่สมัยนี้ เราเลี้ยงตัวต่อตัวไม่ได้ไปไหนเลย เราก็เอาอยู่แต่บ้านเรา แล้วเด็กมันจะไปไหนอะ จี้หูจี้ตา เล่นของนู่นนี่นั่นอุ้ยสารพัดอุ้ยพูดเรื่อง เขาเซลเนาะเขาเซลว่า ป้าบัวเดี๋ยวนี้สบายแล้วมัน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 แตกต่างกับเลี้ยงลูกมากเลี้ยงหลานแตกต่างกับเลี้ยงลูกมากเลย เนี่ยค่ะ อ้าวทีนี้ก็ มารดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยค่ะ นี่บำรุงบำรุง บำรุงน้องหน่อยอืม นี่ นี่ เมื่อดินดินแน่นอีกเราก็พรวนอีกค่ะ พรวนแล้วก็บำรุงอยู่เงี้ยค่ะเป็นระยะระยะ นี่ค่ะ อืม นี่ค่ะ อืม ว้าว อืม ดินดินเป็นดินดีค่ะ ดินพุร่วนดีจัง นุ่ม ดินนุ่มนุ่ม อืม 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 ฝนก็ตกแต่มันก็ไม่ตกแรง พอชุ่มฉ่ำข้างบนนิดๆถ้า ผักที่เราปลูกไว้นานแล้วเราไม่รดเราไม่ดูแลนี่ดินแข็งไม่เปียกเลยล่ะค่ะ ไม่เปียกเลย เนี่ยค่ะ วันนี้ป้าบัวก็พรวนดินให้คะน้าเคลเนาะแล้วก็โรยด้วย กากกาแฟกับเปลือกไข่ค่ะเนี่ยค่ะ
แข็งยังอ่ะ
ชมและชอบชมและถูกใจเห็นว่าคลิปป้ามีประโยชน์ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะคะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่เพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะคลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ